ต่อไปเป็นปฏิโลมปุจฉา เปิดหนังสือไปที่หน้า219สันนิษฐานโสตาเคยเกิดมีเลข2นะเลข2ก็คือการสอง โสตาเคยเกิด สังสยะท่านแรก แต่ จักขาไม่ใช่กำลังเกิดนี่มีหมายเลขหนึ่งก็คือการหนึ่ง แต่จักขาไม่ใช่กำลังเกิด สังสยะท่อนหลัง จักขาก็กำลังเกิด สันนิษฐานเป็นการสอง สังสยะเป็นการหนึ่ง เริ่มต้น หาองค์ธรรมที่สันนิษฐาน ต้องเริ่มที่สันนิษฐานนะ สันนิษฐาน เป็น เรียกว่า เป็นจุดเริ่มต้น ของการหาองค์ธรรม การหาวิสัชนา ในแต่ละคู่ปุจฉา ไม่ว่าจะเป็นอนุโลมปุจฉาหรือปฏิโลมปุจฉา ไม่ว่าอายตนะใดจะมาเป็นสันนิษฐานเราก็เริ่มต้นหาองค์ธรรมที่สันนิษฐานของแต่ละปุจฉานั้นๆนะ อย่างนี้ตลอดไปนะเช่นคู่นี้ปฏิโลมปุจฉาสันนิษฐานเป็นการสองปุคคละโสตาเคยเกิด สองละอย่างที่เคยบอกเป็นประจำว่าไม่เคยไม่มีมีแต่เคย ไม่เคยไม่มีมีแต่เคย ดังนั้นโสตาเคยเกิดจึงมาหมดเลย มาหมดเลย นะมาหมดเลยอันนี้เราคิดผ่านภูมินะ เราคิดผ่านภูมิ เราคิดผ่านภูมิว่า ไม่ว่า ใครจะเคยเกิดที่ไหนเนี่ย สมมติว่า เคยเกิดที่กาม ไปถามเขาทั้งขณะเกิดทั้งขณะตายนะ ขณะตายอาจจะถามไม่ได้แต่ว่าเป็นภาษา อธิบายทั้งขณะเกิดทั้งขณะตายทั้ง ขาเกิดและขาตายทั้งขาหน้าและขาหลัง สมมติว่าเขากำลังเกิดกำลังตายอยู่ในกามเราไปถามว่า โสตาเคยเกิดกับคุณมาไหมในอดีตในอดีตนะอย่าลืมว่าในอดีตเป็นการสอง เขาต้องตอบว่าเคยไปถามใครก็ตอบว่าเคยไปถามอสันก็ตอบว่าเคย ไปถามสุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งที่กำลังเกิดกำลังตายอยู่ในอสันว่า ในอดีตการ เนี่ย โสตาเคยเกิดกับคุณไหมเขาก็ต้องตอบว่าเคยไปถาม อรูปสองขาเขาก็ต้องตอบว่าเคยดังนั้น โสตาเคยเกิดจึงมาหมดเลย นะจึงมาหมดเลย จึงให้คำสรุปคำจำกัดความสำหรับการสองปุคละ ไว้ตั้งแต่ตอนเรียนการสองปุคละว่าไม่เคยไม่มีมีแต่เคย ดังนั้น ตรงจุดนี้เนี่ยโสตาเคยเกิดนอกจากเราจะเขียนสี่ภูมิอย่างนี้นะสองขาอย่างนี้แล้วเนี่ยเราสามารถเขียนได้อีกว่าเคยหมดก็ได้ง่ายๆเลยเคยหมด หมายความว่าเคยทุกคนไม่ว่าจะเกิดอยู่ตายอยู่ที่ภูมิใดก็แล้วแต่นะหรือจะปีกกายอย่างนี้ก็ได้แล้วเขียนว่าเคยหมด แปลว่าตอนนี้เนี่ยสันนิษฐานหาองค์ธรรมมาไว้ให้เนี่ยนะ สี่ภูมิ ภูมิละสองขาสองขาหรือทุกภูมิภูมิละสองขาสองขานะดูให้ดีๆนะ ดูให้ดีๆคู่นี้ต้อง ทำการบ้านแล้วแหละนะเป็นคู่แรก คู่แรกของการสี่ปุคละ คู่แรกหมายความว่าเป็นคู่แรกที่ สันนิษฐานเป็นการสองปุคละสังสยะไปเป็นการหนึ่งปุคละนะ ก็ทำการบ้านไว้เลย ตอนนี้เรามีองค์ธรรม ที่ตุนไว้ที่สันนิษฐานหาไว้ให้หรือได้มาในนามสันนิษฐานเนี่ย ก็คือกามสองขารูปสองขาอสันสองขาอรูปสองขานะ อรูปสองขานะ มาหมดเลยนะอย่าลืมนะ จากนั้นค่อยๆจำแนกแบ่งแยกไปตาม สังสยะที่เราแบ่งไว้สองท่อนท่อนแรกเนี่ย ตรงกันข้ามกับสันนิษฐาน ดูที่เครื่องหมาย ดังนั้นสังสยะท่อนแรกจึงเป็นจักขาไม่ใช่กำลังเกิด จักขาไม่ใช่กำลังเกิดนะ เป็นการหนึ่งปัจจนินั่นเองจักขาไม่ใช่กำลังเกิด เราก็ ไปดูในนี้ว่าจักขาไม่ใช่กำลังเกิดจะเป็นใครบ้างขาไหน นะ ต้องดูให้ละเอียดเลยนะจักขาไม่ใช่กำลังเกิด ที่แน่ๆก็ต้องเป็นขาตายในกามขาตายในรูปขาตายในอสันขาตายในอรูป ขาตายมาหมดเลย เรียกว่าตายหมด ตายหมดตายหมดก็ต้องสังจะไง เห็นไหม สังจะเลยตายหมด จากนั้น ตายหมดหรือกำลังตายนั่นเองนะจากนั้น จักขาไม่ใช่กำลังเกิดนอกจากกำลังตาย ก็ยังมี ในครั้งที่เราเรียนกันหนึ่งนะ ยังมีบกพร่องอีกจักขาไม่ใช่กำลังเกิดในฐานะกำลังตายก็มีในฐานะบกพร่องก็มีในฐานะเกิดไม่ได้หรือกมด.ก็ดีไม่เขียนกมด.ก็ได้นะเพราะที่ผ่านมาเราเขียนกมด.หมดเลย จะมีอยู่3กลุ่มสำหรับ จักขาไม่ใช่กำลังเกิดก็คือกำลังตายบกพร่องเกิดไม่ได้ กำลังตายเราได้ไปแล้วได้สังจะเพราะตายหมดเลยใน4ภูมิ ก็เป็นสังจะ เราจะไปดูว่าจักขาไม่ใช่กำลังเกิดในฐานะบกพร่องมีไหมใน4ภูมินี้ บกพร่องเนี่ยตอนจักขาบกพร่อง ที่เราเรียนการหนึ่งจักขาบกพร่องใจบกพร่องอยู่ในกาม จะบกพร่องอยู่ในกาม กามขาเกิดนั่นเองนะขาตายนี่ไม่ต้องพูดถึงนะขาตายสังจะเอาไปหมดแล้ว ต่อไปนี้เนี่ยเราจะพูดแต่ขาเกิดขาเกิดอย่างเดียวนะ เพราะขาตายสังจะรวบไปหมดแล้ว จักขาไม่ใช่กำลังเกิดในฐานะบกพร่องมีไหมมีถ้ามีกามภูมิมา11ภูมิอย่างนี้เนี่ยมีแน่ ทีนี้จักขาบกพร่องกี่คนน่ะตอนเราเรียนการหนึ่งเนี่ยจักขาบกพร่อง3คนนี่3คน1 2 3 1ก็คือทุ1โอ อบาย คนที่2ก็คือทุ1สุ1สังคับกาม คนที่3ก็คือทุ1สุ1คับกาม นี่คือจักขาบกพร่อง1 2 3เลยนะ1 2 3 3คนเลย จากนั้นไปดูต่อจักขาไม่ใช่กำลังเกิดในฐานะเกิดไม่ได้ก็คือภูมิที่จักขาเกิดไม่ได้มีไหม มีนี่ไง อสันอรูปขาเกิดไง อายตนะอื่นก็เกิดได้ขณะ ขาเกิดเนี่ยแต่จักขาเกิดไม่ได้ก็ ดึงมาสองภูมิเนี่ยกมด.ภูมิที่จักขาไม่ใช่กำลังเกิดก็ต้องเป็นอสันขาเกิดกับอรูปขาเกิด อสันขาเกิดอรูปขาเกิดขาตายของสองภูมินี้เรารวมไปอยู่ในนี้หมดแล้วนะ อสันขาเกิด ก็สุหนึ่ง ซึ่งกำลังเกิดในอสัญญสัตตภูมิที่เรียกว่า อุปาทกณธรรมังคีของชีวิตนวกกราบที่เกิดในขณะแรกนะ มีสำนวนการหนึ่งทั้งนั้นเลยน่าจะลืมกันหมดแล้วแหละ ส่วนอรูปขาเกิดก็ติหนึ่งผลเสกะสามซึ่งกำลังเกิดในอรูปภูมิที่เรียกว่าอุปาทกณธรรมังคีของ อรูปาวจระปฏิสนธิจิตสี่เจตสิก30 ส่วนสังจะทวนหน่อยสังจะตายหมดนะอย่างที่บอกตายหมดก็คือปุสี่ผลสี่ ไม่มีมรรคสี่นะมรรคสี่เนี่ยไม่ตายนะ แม้จะใช้คำว่าสัพเพสังจวันตานังแปลง่ายๆว่าตายหมดนะ แต่เอาเข้าจริงในโลกนี้คนที่ไม่ตายก็มีก็คือมรรคสี่ นะมรรคสี่ ไม่ทันตายเป็นผลไปก่อน นะไม่ใช่ตายไม่ทันไม่ทันตาย ปุสี่ผลสี่ซึ่งกำลังตายใน31ภูมิที่เรียกว่าภังคขณะตมังคีของจุติจิต19เจตสิก35กัมมชกลา กัมมชรูปนะกัมมชรูปชีวิตนวกกลาที่ ดับครั้งสุดท้าย นี่คือหมวดแรกนะค่อนข้างยาวอยู่พอสมควร ต่อไปไปดูหมวดหลังก็ดูตามนี้แหละสัญลักษณ์เครื่องหมายนี่แหละ จักขาก็กำลังเกิด จักขาก็กำลังเกิด ก็ไปดูในนี้ว่าภูมิไหน นะขาไหนขาไหนเนี่ยคงไม่ต้องสงสัยหรอกเพราะว่าตรงนี้เขาบอกไว้แล้วจักขากำลังเกิดก็ต้องเป็นขาเกิด แต่ว่าภูมิไหนเท่านั้นแหละที่จักขาเกิดได้ก็ต้องเป็นกามขาเกิดรูปขาเกิดก็เด้งมากามขาเกิดรูปขาเกิด กามรูปถ้ามา ในองค์ธรรมหมวดเดียวกันเช่นนี้นะทุกครั้งนะ เราก็จะปีกการวมเป็นปัญจขาเกิดไป นะก็ได้ปัญจขาเกิดบุคคลก็จะได้แก่ปุสี่พ้นเสขะสาม มันมีจักขุเกิดได้ซึ่งกำลังเกิด ซึ่งกำลังเกิดใน ปัญจโวการะภูมิที่เรียกว่าอุปาทกณธรรมังคีของปัญจโวการะปฏิสนธิจิต15เจตสิก35กามชกลาภ374ทีนี้เราจะมาดูวิสัชนากันต่ออย่างที่ เคยแนะนำมาตลอดนะเวลาจะไปวิสัชนาบอกว่าพยายาม ดูประกอบประกบควบคู่ไปกับองค์ธรรมนะสำหรับวิสัชนาแต่ละวิสัชนา เช่นหมวดแรกได้สังจะได้ตายหมดก็วิสัชนาว่าสัพเพสังจวันตานัง แล้วก็ตามด้วยบกพร่องกับกมด สังเกตให้ดีๆนะบกพร่องกับกมด บกพร่องก็ขาเกิดกมดก็ขาเกิด แล้วก็เป็นขาเกิดที่จักขาไม่เกิดด้วยกันทั้งสอง เราก็จะปีกการรวมบกพร่องขาเกิดกับกมดขาเกิด สังเกตให้ดีๆนะบกพร่องขาเกิดกับกมดสองภูมินี้ขาเกิดเหมือนกันเนี่ยปีกกา รวมเป็นวิสัชนาเดียวกันว่าอจักขุกานังอุปปชันตานังสังเกตให้ดีนะ รวมบกพร่องกับกมดเป็นวิสัชนาเดียวกันว่าอจักขุกานังอุปปชันตานัง ส่วนหมวดหลัง กามรูปรวมเป็นปัญจขาเกิด กามรูปรวมเป็นปัญจขาเกิด นะตอนการหนึ่งก็เจอมาแล้วนะเราจะ วิสัชนาผิดพลาดได้นะตำแหน่งนี้นะ เราอาจจะไปวิสัชนาว่าปัญจโวการังอุปปชันตานัง นะอันนั้นผิดพลาดนะ อย่าลืมว่าในการหนึ่งท่านจะวิสัชนาว่าสจักขุกานังอุปปชันตานัง แปลว่าขาเกิดที่มีจักขุเกิดได้ซึ่ง ก็ได้แก่กำลังเกิดในปัญจนั่นเอง ถามว่า องค์ธรรมเหมือนกันไหมถ้าเราไปวิสัชนาพลาดว่าปัญจโวการังอุปปชันตานัง องค์ธรรมมันจะออกมาเหมือนกันแต่ว่ามันจะต่างกันตรงที่นี่ไง ตรงที่ว่า ถ้าเราวิสัชนาเป็นปัญจโวการังอุปปชันตานังนะสมมุตินะตรงเนี้ยหมวดหลังเนี่ย เราจะ ลืมใส่ตรงนี้เด็ดขาดเลยทันทีเลยเนี่ยเราจะลืมใส่ว่าอันมีจักขุเกิดได้ ถ้าเราลืมใส่ก็แปลว่าองค์ธรรมมันผิดแล้วก็แปลได้ว่าได้ทั้ง บกพร่องด้วย มันจะเหมารวมทั้งจักขุเกิดได้และบกพร่อง ซึ่ง มันก็จะไม่ตรงกับประเด็นนี้ประเด็นนี้เขาต้องการจักขากำลังเกิด ก็แปลว่า ต้องมีจักขุเกิดได้ จักขุต้องไม่บกพร่องดังนั้น พอเราวิสัชนาชัดเจนตามองค์ธรรมตามโจทย์เนี่ยสจักขุกานังอุปปชันตานัง บุคคลที่มีจักขุเกิดได้เหล่านั้นกำลังเกิด มันก็จะคือเนี่ยคนที่กำลังเกิด ในปัญจะแล้วก็มีจักขุเกิดได้ด้วยมันชัดเจนกว่านะ ชัดเจนกว่าแล้วก็ตรงประเด็น ตรงกับโจทย์ที่ท่านต้องการองค์ธรรม ชัดเจนกว่านะก็เลยวิสัชนาแบบนี้นะ จากนั้นเราก็จะมาอ่านพร้อมกัน อยู่ที่หน้า219ยัสสะวาปนะโสตายตนังอุปชิตถาตัสสะจักขายตนังอุปชติติ หรือว่าโสตายตนะเคยเกิดแก่บุคคลใดจักขายตนะก็กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนาสัพเพสังจวันตานังอาจักขุกานังอุปปัชชันตานังเตสัง โสตายตนังอุปปัชชิตถะโนจะเตสังจักขายตนังน อุปปัชชติสจักขุกานังอุปปัชชันตานังเตสังโสตายตนันจะอุปปัชชิตถะจักขายตนันจะอุปปัชชติ เมื่อบุคคลเหล่านั้นทั้งหมดกำลังตายก็ดี หรือเมื่อบุคคลเหล่านั้นทั้งหมดกำลังตายใน31ภูมิเติมไปด้วยตามนี้ก็ได้นะ และ บุคคลที่ จักขุเกิดไม่ได้เหล่านั้นกำลังเกิดก็ดี โสตายตนะเคยเกิดถ้ามีและก็ไม่ต้องก็ดีและเอาใหม่นะ เมื่อบุคคลเหล่านั้นทั้งหมดกำลังตายใน31ภูมิ และบุคคลที่จักขุเกิดไม่ได้เหล่านั้นกำลังเกิด โสตายตนะเคยเกิดแต่จักขายตนะไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลเหล่านั้น บุคคลที่มีจักขุเกิดได้เหล่านั้นกำลังเกิด โสตายตนะก็เคยเกิดจักขายตนะก็กำลังเกิด องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ ปุถุชนสี่ผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังตายใน31ภูมิที่เรียกว่า ภังคกณตมังคีของจุติจิต19เจตสิก35กามชรูปชีวิตานวกกลาภที่ดับครั้งสุดท้าย ทุกติอเหตุกาบุคคลหนึ่งที่เป็นโอปปาติกะอันจักขุเกิดไม่ได้ซึ่งกำลังเกิดในอบายภูมิ ทุกติอเหตุกาบุคคลหนึ่งสุคติอเหตุกาบุคคลหนึ่งที่เป็นสังเสทชาและคัพภเสยกะอันจักขุเกิดไม่ได้ซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิ ทุกติอเหตุกาบุคคลหนึ่งสุคติอเหตุกาบุคคลหนึ่งที่เป็นคัพภเสยกะผู้จะตายในระหว่างจักขุยังไม่เกิดซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิ ที่เรียกว่าอุปาทกนสมังคีของอเหตุกาปฏิสนธิจิตสองเจตสิก10กัมมชกลาภ3 6สุคติอเหตุกาบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังเกิดในอสัญญาสัตตภูมิที่เรียกว่าอุปาทกนสมังคี ของชีวิตานวกกราบที่เกิดในขณะแรก ติเหตุกาปุถุชนหนึ่งผลเสกาบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดในอรูปภูมิที่เรียกว่าอุปาทกนสมังคี ของอรูปาวจระปฏิสนธิจิตสี่เจตสิก30และปุถุชนสี่ผลเสกาบุคคลสาม อันมีจักขุเกิดได้ซึ่งกำลังเกิดในปัญจโวการภูมิที่เรียกว่าอุปาทกนธมังคี ของปัญจโวการปฏิสนธิจิต15เจตสิก35กัมมจักลาป3 7 4องค์ธรรมของสันตยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้น